สวัสดีคุณผู้ชมครับ ผม QTaymee นะครับ วันนี้มากับกล่องสีแดงมาหึมมาเลยทีเดียวนะฮะ เห็นสีแดงแล้วต้องนึกถึงแบรนด์นี้ก่อนเลยกับ oneplus นั่นเองนะครับผม ตัวนี้เรียกว่าเป็นกล่อง Media Kit นะครับให้ดูซะหน่อยนี่ OnePlus 9 Series Media Kit นะครับ ก็จะเป็นกล่องที่ไม่ได้วางขายจริงหรอกนะฮะ หรือว่าบางทีเขาอาจจะเอามาขายก็ได้ อันนี้ไม่รู้ แต่ว่าจะส่งให้สื่อนะครับ ได้ดูก่อนคนอื่นนะครับ วันนี้ OnePlus ส่งกล่องใหญ่ขนาดนี้มาให้แล้ว ไปดูกันว่าในกล่องนี้มีอะไรกันบ้างครับ ตัวกล่องใหญ่มากเลยนะครับ OnePlus 9 Series Media Kit นะครับมีคำว่า hasselblad นะฮะยี่ห้อกล้องชื่อดังที่เรียกว่าจับมือกับ OnePlus เรียบร้อยในการพัฒนากล้องต่อไปจากนี้ของ OnePlus นะครับ แล้วก็มีคำว่า OnePlus อยู่อีกจุดหนึ่งนะครับ โอเคมาดูกันนะครับว่าในกล่องมีอะไรกันบ้างนะครับเอ้ย โอ้โหหนักเหมือนกันนะ ไม่รู้ใส่อะไรมาบ้าง เอ้ย เอ้ย เฮ้ยเจ๋งอ่ะ เปิดมาเป็นอย่างนี้เลย ซึ่งมองก็รู้เลยว่าเป็นนักบินอวกาศนะฮะ อันนี้ก็น่าจะสื่อถึงกล้องของ hasselblad นั่นเองที่เขาทำงานร่วมกับ NASA ก็เรียกว่าเป็นกล้องที่มีประวัติความเป็นมายาวนาน แล้วก็มีคุณภาพมีชื่อเสียงนะครับ ไว้ใจได้ นี่ให้เห็นเลยว่านี่เป็นกล้องของ hasselblad จริงๆนะครับ ที่เขา ขึ้นไปถ่ายบนอวกาศมา และสำหรับ OnePlus 9 นะครับปีนี้มากับ 2 รุ่นด้วยกันก็คือ OnePlus 9 นะครับ ตัวที่ เป็นตัวน้องเรียกง่ายๆว่าตัวน้องนะครับ แล้วก็ OnePlus 9 Pro 5G ที่เป็นตัวพี่นะครับ เอาดูกันต่อว่าในกล่องมีอะไรนะครับ OnePlus 9 Series Your Best Shot นะฮะ ก็น่าจะโปรโมทในเรื่องของกล้องค่อนข้างเยอะเลย ในปีนี้นะครับ ไหนลองดึงเก๊ะออกมาก่อนฟรึบ อย่างแรกเลยที่เห็นนะครับก็คือ OnePlus Warp Charge 50 Wireless Charger นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวที่น่าสนใจเพราะว่าชาร์จ Wireless หรือว่าชาร์จไร้สายได้เร็ว มากๆนะครับ เป็นแท่นอย่างนี้เลยนะฮะ ก็เป็น 50 วัตต์ แล้วก็เป็นฐานตั้งแบบนี้เลยนะ นี่เป็นตัวตั้งอย่างนี้เลยนะครับ ต่อเนื่องกันนะครับ เดาไม่ยากว่าต้องเป็นเคสแน่นอนนะครับ อันนี้เป็น Sandstone นะครับจริงๆต้องบอกว่าถ้าใครเป็นแฟน OnePlus ตั้งแต่ OnePlus 1 เลยนะฮะ OnePlus รุ่นแรกเนี่ยจะคุ้นกับด้านหลังที่เป็น Sandstone มากๆนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับก็คือ Kevlar นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะออกแนวเท่ๆทันสมัยหน่อยนะครับ ซึ่งทั้งเคส Sandstone แล้วก็เคสแบบ Kevlar เนี่ยก็ออกมาทุกปีอยู่แล้วนะครับ ออกมาคู่กับ OnePlus ให้เราได้ใช้กันตลอด เอาล่ะเรามาดูเครื่อง OnePlus 9 5G กับ OnePlus 9 Pro 5G กันนะครับ ปึ๊บออกมาเลย นี่เลยครับ OnePlus 9 5G สีม่วงนะครับ ตัวนี้สีม่วงใช้ชื่อว่า Winter Mist นะครับ แล้วก็ตัวนี้สีเงินนะฮะใช้ชื่อว่า Morning Mist นั่นเองนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยเรียกว่าหน้าตาคล้ายกันเลย แต่ที่สังเกตได้ชัดๆเลยก็คือเรื่องของกล้องนะครับที่จำนวนมันไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ กล้อง 3 ตัวกับกล้อง 4 ตัวนะครับ เรามาดูสี Winter Mist ก่อนนะครับ แกะออกมาเลยให้เห็นกันชัดๆ นี่นะฮะพื้นผิวก็จะเป็นแบบเงาฮะสวยเลยทีเดียว สีนี้ Winter Mist นะครับผมก็จะเป็นออกสีม่วงๆอ่อนๆ แล้วก็มีสีเงินเงินผสมนะครับไล่เฉดข้างบนเป็นม่วงไล่ลงมาข้างล่างเป็นสีเงินนะครับสวยเลยทีเดียวฮะสีนี้ feedback ดีด้วยหลายคนอยากได้สีนี้กันเท่าที่ผมไปคุยนะครับก็เป็นสีที่ดูแปลกแล้วก็หายากดีฮะสีนี้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับส่วนอีกหนึ่งสีสีนี้น่าจะฮิตเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเป็นสีเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าความพิเศษก็คือจะไล่เฉดเหมือนกันนะครับต้องสังเกตดีๆ ข้างล่างจะเป็นเงินแบบเงินเงาเลย แล้วก็ไล่เฉดขึ้นมาเป็นสีเงินแบบทึบๆนะครับผมว่าสีของ OnePlus ทำมาปีนี้สวยดีนะครับ อันนี้ก็เป็นสี Morning Mist นะครับเนี่ยลองส่องสะท้อนดูก็จะเห็นว่าด้านล่างมันจะเป็นเงินเงา มันจะสะท้อนกับขากล้องผมนะครับ แต่ว่าด้านบนเนี่ยมันจะไม่สะท้อน เพราะว่าไล่เฉดขึ้นไปเป็นแบบเงินทึบนะครับ สีม่วงก็เหมือนกันนี่ก็จะเห็นเลยว่าข้างล่างเป็นสะท้อนขากล้องนะฮะ ข้างบนก็จะเป็นม่วงทึบ ดูในกล่องกันต่อว่ามีอะไรนะครับ อ้าว มีความแตกต่างกันนิดนึงนะฮะ ของ OnePlus 9 เป็นเคสใสนะครับ เป็นเคสนิ่มด้วย เป็นเคสนิ่มใสนะฮะ แล้วก็มีหัวชาร์จนะครับ แล้วก็สายชาร์จ ของ OnePlus 9 5G ก็เป็นหัวชาร์จแบบ 65 วัตต์นะครับ Warp Charge ส่วนของ OnePlus 9 Pro ก็เป็นเคสทึบนะฮะ มีเขียนว่า Never Settle แล้วก็เป็นแบบเคสนิ่มเหมือนกันแต่ว่าเป็นเคสทึบนะฮะ อ้าวอย่างนี้ก็อดโชว์เครื่องสิ แล้วก็หัวชาร์จก็น่าจะเหมือนกัน ซึ่งก็คือ Warp Charge 65 วัตต์นะครับ เหมือนกันเลย อันนี้ก็คือเครื่อง Thai Official นั่นเองนะครับ ขอบคุณ OnePlus ด้วยที่ส่งมาให้นะฮะ เคยแกะกล่องเจ้าตัว OnePlus 9 ไปแล้วนะครับ ในคลิปก่อนนะฮะ ก็ลองไปดูกันได้ วันนี้ขอลองมาดูที่ตัว OnePlus 9 Pro แล้วกันนะฮะว่ามีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง กล้อง 4 ตัวนะครับ ก็จะมีเลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซลนะครับ มี OIS ด้วยนะฮะ มี 8 ล้านพิกเซลเป็น tele หรือว่าเลนส์ซูม optical 3.3 เท่านะครับ เป็นเลนส์ซูมที่มี OIS เช่นเดียวกัน ซึ่งเลนส์นี้เนี่ยใน OnePlus 9 5G ไม่มีนะครับ มีเลนส์ Ultra Wide ที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเลนส์เป็นเลนส์ขาวดำ monochrome นั่นเอง 2 ล้านพิกเซลนะฮะ ก็ใช้ในการวัดระยะได้ด้วย เพราะฉะนั้นกล้องของ OnePlus 9 Pro นี่ก็จะเรียกว่าเหนือกว่า ก็เรียกว่าตามชื่อเนาะ OnePlus 9 Pro นะ ส่วน OnePlus 9 ก็หายไปเลนส์หนึ่งก็คือไม่มีเลนส์ tele หรือว่าเลนส์ซูมนั่นเองครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือหน้าจอนั่นเองนะครับ OnePlus 9 Pro นั้นมากับหน้าจอขอบโค้งนะครับ ก็เรียกว่าเพิ่มความ หรูหราเข้าไปนะฮะในขณะที่ OnePlus 9 เฉยๆเนี่ยก็จะเป็นจอแบนนะครับซึ่งหลายคนจริงๆก็ชอบให้เป็นจอแบนเฉยๆเพราะว่าใช้งานได้ง่ายไม่ค่อยมีปัญหานะฮะส่วน OnePlus 9 Pro นั้นจอโค้งแบบนี้ก็ต้องลอง test ดูว่าใช้งานจริงตรงขอบโค้งเนี่ยเวลาไปแตะโดนจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า พูดถึงความพิเศษของหน้าจอ OnePlus 9 Pro ก็คือหน้าจอ 120 Hz นะครับนี่ smooth smooth เลยนะฮะก็เหมือนกับ OnePlus 9 นั่นแหละ แต่ว่ามีความพิเศษตรงที่จอเป็น LTPO นะครับ ดีกว่ายังไงนะดีกว่าตรงที่หน้าจอเนี่ยสามารถปรับอัตราของ refresh rate ได้อัตโนมัตินะครับ ตั้งแต่ 120 Hz smooth smooth นะครับ ไปจนถึง 1 Hz นั่นเอง ดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องใช้หน้าจอ 120 Hz ตลอดเวลานะครับ คือบางครั้งเราดูภาพนิ่งหรืออะไรเนี่ย ก็จะมีการปรับลดอัตรา frame rate ลงทำให้การกินแบตนั้นลดลงครับ มาดูใกล้ๆหน่อยกับหน้าจอ 1,000 ล้านสีนะครับ แล้วก็มีขนาด 6.7 นิ้ว ความละเอียด QHD Plus อัตราส่วน 20:9 นะครับ กระจกด้านหน้านี่เป็น Corning Gorilla Glass 5 ด้วย รองรับ HDR10 Plus นะครับ แล้วก็มีความแม่นยำของสีที่สูงเลยทีเดียวในด้านของสเปคก็จัดเต็มกับ Snapdragon 888 ตัวล่าสุดนะครับ นอกจากนั้นตัวที่ผมถือเนี่ยมีแรม 12 กิกนะครับ LPDDR5 นะฮะ รวมไปถึงความจุ 256 เป็น UFS 3.1 ครับ แล้วก็ตามชื่อนะครับ OnePlus 9 Pro 5G ก็คือรองรับ 5G ด้วย แล้วก็สามารถกันน้ำกันฝุ่นที่ IP68 ครับ โดดเด่นด้วยเรื่องการชาร์จด้วยอย่างที่พูดไปตอนต้นกับ Warp Charge 65T นะครับ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับเขาบอกว่าเพียงคุณชาร์จ 15 นาทีเนี่ยให้พลังงานได้ทั้งวันเลยนะฮะ แล้วก็ชาร์จจาก 1% ถึง 100 เนี่ยในเวลาเพียง 29 นาทีเท่านั้นก็เร็วมาก ๆ ความจุแบตเตอรี่ตัวเครื่องเอง 4,500 มิลลิแอมป์ครับ แล้วก็รองรับ Warp Charge 50 Wireless Charger ตัวนี้นะครับ ลองแกะออกมาดูซะหน่อย นี่ออกมาแล้วนะครับตัวนี้ ก็จะเป็นเหมือนแท่นชาร์จนะครับ ก็สามารถ วางแล้วชาร์จ wireless ได้เลยนะครับ แบบนี้ ลองเปิดดูซอฟต์แวร์นะครับ ก็แน่นอนเป็น Android 11 นะครับ แล้วก็ครอบทับด้วย Oxygen OS นะครับ ซึ่งเป็น OS ที่ผมชอบเลย เพราะว่ามีความ clean แล้วก็มีความไวสูงมากๆนะครับ ถ้าใครเคยใช้ก็จะรู้สึกว่ามันเหมือน pure Android นะครับ แต่ว่ามีประโยชน์มีความสามารถอื่นๆที่มากกว่า แล้วก็เรื่องที่หลายคนสนใจก็คือเรื่องของกล้องที่เขาจับมือกับ Hasselblad นะฮะ ที่หลายคนก็ตั้งความหวังว่าเฮ้ยมันจะถ่ายรูปออกมาได้สวยขนาดไหน เดี๋ยวอันนี้ต้อง test กันอีกทีนึงนะครับ แต่ก็ลองถ่ายเล่นๆก่อนก็ได้นะฮะ ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงนะครับ เบื้องต้นก็ต้องบอกว่าภาพคมชัดนะฮะ ก็อยู่ใน range ของเรือธงนี่แหละ แต่เดี๋ยวคงต้องถ่ายในแสงอื่นๆกันอีกทีนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือกล้องหน้านะครับ ก็ดูเป็นที่น่าพอใจนะฮะ หลายคนเป็นห่วงเรื่องความแคบของกล้องหน้านะฮะ เดี๋ยวผมลองถ่ายสุดแขนให้ดู ผมว่ามันก็กว้างอยู่นะครับคุณผู้ชมเนี่ย ก็ยังใส่คนเข้าไปข้างๆเราได้อีกตั้งคนหนึ่งนะครับ ลืมบอกกล้องหน้านี่ความละเอียด 16 ล้านพิกเซลนะครับ เป็นตัวเดียวกันกับ OnePlus 9 ครับ ในส่วนของวิดีโอนะครับ เบื้องต้นสามารถอัดได้สูงสุด 8K กันเลยทีเดียว จัดไปนะฮะ แล้วก็ 8K เนี่ยเป็น 30 fps นะครับ ถ้าเป็น 4K สามารถดันไปได้ถึง 120 เฟรม per second เลยทีเดียวนะครับ โอ้โห เยอะจริงๆนะฮะ ถ้าเป็น 1080 นี้ก็สามารถดันไปได้ที่ 60 นะครับโอ้ถ่าย 4K 120 ได้เลยเหรอ สุดยอดมาก ในส่วนของวิดีโอกล้องหน้านะครับ ผมยังไม่เจอความละเอียดที่ปรับได้ แต่ว่ามีปรับ frame rate ที่ 30 แล้วก็ 60 นะครับ ต้องลองกดถ่ายดูนี่ครับ ก็จะเป็น Full HD นะครับ ปรับได้ 30 กับ 60 นะครับ วันนี้ก็แกะกล่องให้ดูกับ Media Kit ขอบคุณ OnePlus Thailand ด้วยนะครับ ที่ส่งมาให้แกะกล่องกันนะฮะ ก็มีอุปกรณ์อื่นๆที่น่าสนใจอย่างเคส แล้วก็ ตัว Wireless Charger 50 วัตต์ด้วยนะครับ คุณผู้ชมรอตัวไหนอยู่ เป็นคุณจะซื้อตัวไหนนะฮะ ระหว่าง OnePlus 9 แล้วก็ OnePlus 9 Pro 5G ทั้งคู่นะครับ สนใจตัวไหนนะครับก็ลองเม้นต์มาบอกหน่อยละกันว่าเพราะอะไรนะครับ แล้วก็อยากเห็นรีวิวตัวไหนมากกว่ากันนะครับ รวมไปถึงราคาและวันวางจำหน่ายในไทยเนี่ย ทาง OnePlus เองบอกว่าเร็วๆนี้ก็ติดตามได้นะ ข้อมูลเพิ่มเติมว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่ แล้วก็ราคาเท่าไหร่ทาง OnePlus Thailand นะครับ Official เลย ขอบคุณด้วย อันนี้เป็นเครื่อง Official นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย ใกล้จะ 100,000 sub แล้วนะฮะ ขอบคุณทุกคนด้วยที่ส่งกำลังใจแล้วก็ติดตามกันมาตลอดนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ แกะกล่อง Media Kit ให้ดูแล้วก็พรีวิวเบื้องต้นสำหรับ OnePlus 9 Pro ตัวนี้ด้วยนะครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า ผมไปก่อน สวัสดีครับ